โอเค เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ขอบคุณมากน้องๆ ดีใจที่ได้ร่วมงานกันในวันนี้นะ
เห็นด้วยครับ เห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วย
เบาๆหน่อยคุณแชมป์เบาๆหน่อยคุณแชมป์
ครับผม
เข้าเรื่องกัน เพราะว่าที่น้องๆมาในวันนี้น้องๆก็ตื่นเต้น นอกจากจะเจอกับทุกคนแล้วตื่นเต้นให้ได้รับชมกันกับ Captain Marvel ใช่แล้ว
กับภาพยนตร์ด้วย
เห็นว่าเป็นแฟนของ The Marvel เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ติดตามมาเวลดูแบบว่าหลายๆทุกๆเรื่องเลยใช่ใช่แล้วก็พอมาเรื่อง
หรอ
The Marvel อันนี้ก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าหนูดูกัปตันมาเวลตั้งแต่ตอนโน้นนะคะแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนรวมตัวตัวแม่เลยทั้งสามคนใช่ไหมคะก็ตื่นเต้นมากๆ
อ่าฮะ ใช่ ใช่แล้วคือกัปตันมาร์เวล คืออยู่ในจอยักษ์มาแล้ว
ใช่
แต่อีก2ซูเปอร์ฮีโร่นี่จะเป็นครั้งแรก
ค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะเป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆใช่ใช
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วใช่
่
ก็ดูทุกเรื่องเลยค่ะพอเป็นเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมด้วยเพราะว่าหนูเป็นแฟนมิสมาเวลอยู่แล้วด้วยน้องน้องเป็นแฟนใครนะ
มอนิก้า
ใช่แล้วพอมาได้รวมกับ มันก็ทำให้แบบโอ้เป็นพลังหญิงเป็นตัวแม่่มากอบ
อ่า ใช
กู้
strong woman อยู่ด้วยก่ัน
ใช ใช่ค่ะ
เออ
อดใจรอไม่ไหว
น่าติดตามเนาะ
ใช่
ใช่
มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆเราชอบหมายถึงอยากเป็นตัวไหนถ้าได้เป็น
อืม
ในเรื่อง
ยากจังเป็นกัปตันมาเวลก็ได้
กัปตันมาเวลเหรอ
โอ้โห
เป็นตัวแม่เลย
ว้า ว
เออ
แบบว่าอยากเป็นคนเข้มแข็งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราอยากเป็นคาร่า
เออ
yeah like ชอบชอบเขามากๆเขาสวยแล้วเขาเก่งแล้วเป็นนักแสดงที่เก่งมากค่ะ
เอออ่ะฝากให้ติดตามคนชื่นชอบหนังแนวแบบว่า adventure
ก็ฝาก The Marvel ด้วยนะคะ เข้าโรงวันที่
ครับ
8 พฤศจิกายนนี้ค่ะสามารถจองตั๋วออนไลน์ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ไปดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวโดน spoil นะ
เอออ่ะมาถึงหนังเรา
ค่ะ
fitting ไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับภาพที่ออกมาหลายคนแบบโอ้
โอ้
หนังเหรอคะ
พี่
น่ะเปลี่ยน
ปิ่น
เป็นพระออซี
พัก
เออเออซีรีส์อ่ะ
รี
อ๋อ
ส์
หลายคนรู้สึกว่าโอ้ period ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
เออก็เดี๋ยวเรามีการปรับปรุงแก้ไข่
ใช
ส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เวิร์กช็อป
เยอะ
หนักมาก
มากๆทั้งสองเรื่องเลยค่ะตอนนี้เวิร์กช็อปทั้งยูเรนัสแล้วก็ปิ่นภักดิ์ไปด้วยกันค่ะ
อ่ะไม่งั้นเอาซีรีส์ก่อน
เอาปิ่นภักดิ์ก่อนโอเค
เป็นยังไงบ้างเห็นบอกต้องปรับปรุงหรือว่าต้องยังไงยังไงบ้าง
ๆคือมันมีเรื่องที่เรา ภาษาก็ยากค่ะเสื้อผ้าหน้าผม ก็ต้องเหมือนอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่พอทีนี้เราปล่อยภาพ fitting ไปใช่ไหมคะก็ต้องมาคุยกันว่า
อ่า
feedback เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็ปรับปรุงเหมือนเดิม
ตรงไหนดีตรงไหนที่ต้องปรับปรุง
อ่ะ จริงๆ feedback มันมียังไงบ้างพอกลับมาที่เรารู้สึกว่าจะต้องเพิ่มเติมหรือว่าปรับเปลี่ยน
อื ก็มีเรื่องหน้าผมเนาะใช่ค่ะอาจจะต้องแบบให้เข้ากับหน้าเรามากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนภาษาเราก็จะต้องปรับปรุงอยู่แล้ว
ใช่นะ
อ่าอ่า
<laughs> เพราะว่าเป็น period ก็แอบ
<laughs> ใช่ อ่าเอ้ยแต่จริงๆน้องไปเวิร์กช็อปภาษามาแล้วหนึ่งร
ยาก
<laughs>
อบสนุกดี
ได้ไหมยมันเข้าปากเราไหมยเบค
ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ครูเขาให้การบ้านมาฝึกค่อนข้างเยอะที่ต้องพูดกับตัวเองเยอะเหมือนกันแต่ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะใช่
<laughs> อืมอะไรอย่างฟรีอ่ะติดตรงไหนลูก
โอ้ยากค่ะขนาดหนูเป็นคนไทยหนูยังรู้สึกว่า <laughs> ยากมากๆเพราะว่าคือมันเป็นราชาศัพท์ด้วยแล้วก็เป็น
Yeah.
period แบบ
อ่า
สมัยก่อนด้วยก็ มันจะมีบางคำที่เราแบบ
ไม่ที่สุด
พูดถูกหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่เข้าปากแล้วก็ต้อง
อ่า อ่า
ค่อยๆฝึกก็จะเข้าปากมากขึ้น
อ่าแล้วอย่างลุคอ่ะลุคที่ fitting ไปทำไมจะต้องแบบเพิ่มเติมหรืออะไรมันเป็นอะไร
อ๋อ คือมันเป็น feel ว่าแบบมันจะมีหลายๆ character ในซีรีส์ก็จะมีทั้งตอนเด็กด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอาจจะปรับให้รู้สึกว่าเกิดความแตกต่างมากขึ้นแบบโอ้โอเคอันนี้เด็กนะแล้วก็อันนี้โตแล้วค่ะอะไร
อืมอาจจะยังไม่ชัดว่าตอนเด็กแล้วก็โต
ใช่ใช่ feel นั้น
อืมเอ็มบอกตอนแรกจะถ่ายต้นเดือนพฤศจิกาแต่ตอนนี้คือเพิ่งเวิร์กช็อป
จ้ะ อ๋อ but เอ๊ะ
จะถ่าย pilot แล้วนะ
เอ๊ะ พูดได้แล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
พูดได้ค่ะพูดได้
อ่าพูดไปแล้วจ้ะ
<laughs> ใช่ใช่คือจะถ่าย pilot แล้ว
ใช่
เออเออ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆค่ะ
ไอ้จริงมันต้องแยกส่วนประสาทกันยังไงหนังก็ต้องหนังก็คือเป็นออกนอกโลกไปเลยนะอันนี้ก็คือย้อนยุคก็ไปเลย
Yeah.
ยากมากก็คือหลังจากนี้พวกหนูไม่มีช่องว่างแล้ว <laughs> มีเวิร์กช็อปแล้วก็ผัดวันกันไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเวิร์กช็อปแต่ละอย่างคือไม่เหมือนกันสักครั้ง
ไอ้ที่คือยูเรนัสกับไอ้ปิ่นนี่มันคือพร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันค่ะ
ทำกันค่ะ
หนูแยกประสาทยังไงลูกเพราะอีกเรื่องหนึ่งมันก็คือนอกโลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยค่ะ
ทำเต็มที่ทำเต็มที่ค่ะ
จริงๆกังวลไหมกับคนกับการที่มันต้องสวิตช์สองเรื่องพร้อมกัน
กังวลแต่ว่าแบบแค่ทำเต็มที่พอแล้วอย่าก็แบบ
กังวลอยู่แล้ว
ตั้งใจตั้งใจทุกครั้งที่ไปเวิร์กช็อปทำการบ้านอะไรที่ครูเขาเซตแล้วก็ทำเต็มที่แค่นั้นเลยค่ะ
กดดันไหมเพราะมันจะต้องแบบว่าเป็นผลงานที่หลายคนรอคอยทั้งสองเรื่อง
ดัน
กดดันตรงพี่ถามเนี่ย
กดดันอยู่แล้ว
กดดันกดดันค่ะ
กดดันตรงพี่ถามนี่แหละ
กดดันอยู่แล้วค่ะ
เออจริงๆเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
อ๋อ
ปีหน้าเลยปีหน้าเลยค่ะ
ปีหน้าเนาะ
ทั้งสองเรื่องเลยป่ะหรือว่า
ทั้งสองเรื่อง
ทั้งสองเรื่องค่ะ
ความคาดหวังของแฟนๆทำให้เราแบบต้องตั้งใจขึ้นไหม
เออ
จริงๆตั้งใจอยู่แล้ว <laughs> ก็ตั้งใจอีกตั้งใจแล้วก็เต็มที่แน่นอน
เออ
เนี่ย
ค่ะทั้งสองเรื่องเลย
เขามีกำลังใจน่ารักให้เราทุกๆวันเลยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า ที่บอกว่ามีแกว่างแล้วอย่างนี้จะมีงานอีเวนต์ เออ แฟนๆได้ไหม
โอ้
อะไรนะ
งาน
งาน
งานอีเวนท์
อีเวนต์
อีเวนต์ไม่มีเก็บว่างแล้วเออ
ที่จะต้องออกงานกันอยู่
น้อยลงค่ะน้อยลงเพราะว่ามันเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายเลยแล้ว
น้อยลง
เหมือนอาทิตย์หนึ่งเราอยู่กับการออกกองทั้งหมดเลย
ใช่ไม่ออกกองก็เวิร์ก
เออ
เวิร์กช็อป
ช็อปประมาณ
เอออย่างนี้ก็คือแจ้งให้เป็นแฟนให้ทราบล่วงหน้าเลยว่า
นี้
ถ้าหายไป อาจจะหายไปสักพัก
อ๋
อยู่นี่แหละ
หนึ่งอะไร
ออยู่นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่แต่ว่า
อ๋อเออ
อยู่นี่อยู่นี่
ก็อาจจะไม่ได้เจอกัน
เดี๋ยว
จริง
บ่อย
รอชมผลงานใช่ค่ะแต่ก็จะมี
เนี่ย
fan meet ไปต่างประเทศบ้าง
ๆอ๋อเหลือกี่ประเทศที่ต้องไป
เอ่อ สามมั้งคะที่เห็นในตารางก็น่าจะ
ก็คือก่อนสิ้นปีนี้ป่ะ
ประเทศ สิ้นใช่สิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าเลย
ที่ปีนี้
อ๋อ อย่างนี้คือไอ้สองเรื่องนี้มันจริงๆมันต้องไทม์ไลน์มันใกล้กันหรือว่าจริงๆมัน เออหมายถึง
ตอน on เหรอคะ หนูว่า
ใกล้แหละ
หนังน่าจะมาก่อน
คิดว่าหนังมาก่อน
ชอบการที่คุยกันเอง ยังไงวะ
<laughs> มาปรึกษาก่อน
เออเออ
<laughs> หรือเปล่าเออ
ไม่รู้
เออ
น่าจะหนังมาก่อนค่ะแต่ก็ใกล้ๆกัน
อ๋อแสดงว่าปีหน้าเห็นเราสองคนแบบเต็มๆจุกๆอ่ะฝากแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้เราหน่อยว่าเออไม่ได้หายไปไหนแต่ยังอยู่ อ่ะ
ก็ฝากพวกเราฟรีน-เบ็คกี้ด้วยนะคะก็คิดถึง่ทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะก็ยังอยู่ในใจของทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
ใช พวกเราก็จะตั้งใจ
ใช
ทำผลงานออกมาดีๆนะคะ
่
ก็รอนิดนึงนะคะอดใจอีกนิดนึง
ใช่ สมการรอคอยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เจอกันลูก
ค่ะ
ชั้นจียังไม่ได้เลยค่ะ โอเค อ่ะถอยหลังนิดนึงนะลูก อ่ะแล้วยืนเป็นตัววีหันไหมพี่อ่ะ ปีนอ่ะปีนขึ้นมาอ่ะโอเคโอเคอ่ะถ่ายค่ะ